รู้ไหมว่าในอเมซอนมีต้นไม้เดินได้ ถ้าวันหนึ่งคุณเดินลึกเข้าไปในป่าดิบชื้นของอเมซอน แล้วเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่ดูเหมือนจะขยับตำแหน่งไปเรื่อยๆ คุณอาจคิดว่าตาฝาด แต่เรื่องนี้มีอยู่จริง ต้นไม้ที่ว่าคือ ต้นเดินได้ หรือ Walking Palm Tree ชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Socrates exorrhiza เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลงใหลและงุนงงมานานหลายสิบปี ต้นไม้ที่เหมือนมีขา จุดเด่นของต้นไม้ชนิดนี้คือ รากของมันไม่เหมือนใครในโลก แทนที่จะฝังแน่นอยู่ใต้ดินเหมือนต้นไม้ทั่วไป มันกลับมีรากเป็นแท่งยาวๆ คล้ายขาไม้หลายสิบขา แตกออกจากโคนต้น และปักลงดินในมุมเฉียง เมื่อมองไกลๆ มันดูเหมือนต้นไม้ที่มีขา และนั่นเองคือที่มาของชื่อ Walking Palm ต้นปาล์มเดินได้ มันเดินได้จริงหรือ เรื่องเล่าของคนพื้นเมืองในอเมซอนบอกว่า ต้นไม้ชนิดนี้สามารถเดินได้จริงๆ โดยจะเคลื่อนที่ช้าๆ ราวกับคืบคลาน ประมาณ 1-2 เซนติเมตรต่อวัน หรือราวไม่กี่เมตรต่อปี เหตุผลที่มันเดินก็เพราะต้องการแสงแดด ในป่าฝนที่มีต้นไม้สูงชลุดและแสงลอดลงมาน้อยมาก ต้นไม้ต้องแข่งขันกันเพื่อแย่งแสง หากมีต้นไม้อื่นมาบังแสงของมัน ต้นปาล์มจะงอกขาใหม่ไปในทิศที่มีแสง พร้อมกับปล่อยรากเก่าฝั่งที่ถูกบังให้ตายไป เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน ลำต้นทั้งต้นจะค่อยๆ ขยับไปในทิศทางที่มีแสงแดด คล้ายกับว่ามันเดินหนีเงาของต้นไม้อื่น ความจริงจากนักวิทยาศาสตร์ แต่ในอีกมุมหนึ่ง นักพฤกษศาสตร์บางคนกลับไม่เชื่อว่ามันเดินจริง พวกเขาอธิบายว่า การงอกของรากใหม่และการตายของรากเก่า เป็นเพียงการปรับตัวเพื่อพยุงลำต้นในพื้นที่ดินอ่อน ไม่ใช่การเคลื่อนที่โดยตั้งใจ อย่างไรก็ตาม งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยคอสตาริกาในปี 2014 พบว่าต้นโซกราเทปเอ็กโซไรซาสามารถเปลี่ยนตำแหน่งโคนต้นได้เล็กน้อยจริงๆ เพียงแต่มันช้าเกินกว่าจะสังเกตได้ด้วยตาเปล่า เรียกได้ว่า แม้มันจะไม่เดินเหมือนสัตว์ แต่มันก็เคลื่อนที่ได้ในแบบของมันเอง ช้าแต่อย่างต่อเนื่อง กลไกการเดินที่น่าทึ่ง ต้นไม้ชนิดนี้มีระบบรากที่แตกออกจากลำต้นสูงขึ้นมาจากพื้นดินประมาณ 1 เมตร รากเหล่านี้เรียกว่า stilt roots หรือรากค้ำยัน เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของแสงหรือพื้นดิน รากใหม่จะงอกขึ้นในทิศที่เอื้อต่อการเจริญเติบโต ในขณะที่รากฝั่งตรงข้ามที่ไม่ได้รับแสง ก็จะค่อยๆ แห้งและหลุดออก ผลลัพธ์คือ โคนต้นจะค่อยๆ เคลื่อนไปในทิศของรากใหม่ เหมือนต้นไม้กำลังก้าวขาเดินอย่างช้าๆ โดยเฉลี่ยแล้ว มันอาจเคลื่อนที่ได้ราว 15 ถึง 20 เซนติเมตรต่อปี ป่าที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ในอเมซอนไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่ง พืชทุกชนิดต้องต่อสู้เพื่อแสง น้ำ และพื้นที่ ต้นปาล์มเดินได้จึงเป็นสัญลักษณ์ของการปรับตัวอย่างชาญฉลาดของธรรมชาติ มันไม่แข็งขืนต่อสิ่งแวดล้อม แต่ค่อยๆ เคลื่อนตัว เปลี่ยนจุดยืนทีละน้อย เพื่อให้ยังคงมีชีวิตอยู่ในป่าที่โหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก นี่คือการเอาชีวิตรอดโดยไม่ต้องต่อสู้ มันแค่ก้าวออกจากที่มืดแล้วไปหาที่สว่างกว่า บทเรียนจากต้นไม้ที่เดินได้ หากมองลึกกว่าทางชีววิทยา ต้นไม้ชนิดนี้เหมือนกำลังสอนเราบางอย่างเกี่ยวกับชีวิต เราอาจไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตในทันที แต่เพียงขยับทีละนิดในทิศทางที่ดีกว่า ก็เพียงพอให้เราออกจากความมืดของอดีต ไปสู่แสงสว่างของโอกาสใหม่ ต้นไม้ไม่ได้เดินเพราะอยากหนี แต่มันเดินเพราะอยากอยู่รอด และบางครั้งการอยู่รอดคือการเรียนรู้ที่จะขยับ ไม่หยุดนิ่ง ป่าที่เต็มไปด้วยความลับ อเมซอนเป็นผืนป่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีพื้นที่กว่า 5,500,000 ตารางกิโลเมตร เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่มนุษย์ยังไม่รู้จักอีกมากมาย มีทั้งแม่น้ำใต้ดินขนาดเท่ามหาสมุทร ต้นไม้ที่ปล่อยเสียงคลื่นความถี่สื่อสารกัน แมลงที่ใช้รังสีดวงอาทิตย์ในการนำทาง และต้นไม้ที่เดินได้ก็คือหนึ่งในปริศนาที่ธรรมชาติซ่อนไว้อย่างงดงาม วิทยาศาสตร์พบคำตอบ แต่ความลึกลับยังอยู่ แม้นักวิทยาศาสตร์จะอธิบายได้แล้วว่ามันไม่ได้เดินแบบมีเจตนา แต่เรื่องนี้ก็ยังดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้เดินทางไปเห็นด้วยตาตัวเอง เพราะบางสิ่งไม่จำเป็นต้องเข้าใจด้วยเหตุผล แค่ได้เห็น ได้รู้ว่ามันมีอยู่จริง ก็เพียงพอที่จะรู้สึกถึงพลังของชีวิต บทสรุป ต้นไม้เดินได้มีชื่อว่าโซเครเทส เอ็กโซไรซา พบในป่าอเมซอน มีรากค้ำยันจำนวนมาก ทำให้ดูเหมือนต้นไม้มีขา สามารถเปลี่ยนตำแหน่งโคนต้นได้เล็กน้อยจริงๆ เพื่อหาทิศทางแสง ความเร็วในการเดินอยู่ราว 10 ถึง 20 เซนติเมตรต่อปี เป็นสัญลักษณ์ของการปรับตัวอย่างชาญฉลาดของธรรมชาติ แม้มันจะเดินช้า แต่มันไม่เคยหยุดเดิน และบางทีชีวิตเราก็อาจต้องเรียนรู้จากต้นไม้นี้เช่นกัน ขยับช้าๆ แต่ไม่เคยหยุดก้าว